นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย เกียร์ธรรมดาปี สองพัน ยี่สิบ นะครับผมมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมในราคาที่ถูกมากๆเลย สวัสดีครับวันนี้ครับผมก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้ก็ มีรถเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็ยังสตาร์ทเครื่องอยู่เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสลงดีกว่า ก็คันนี้นะครับผมเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็ยังไม่ได้มีเอกสารยังไม่ได้มีสคบอะไรเลยนะครับเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้า ได้ชมกันนะครับว่าจะมีความสวยความงามและจะมีออปชั่นเยอะขนาดไหนเดี๋ยวเรามา ดูมาชมกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้หลายท่านอาจจะ ทราบกันอยู่ดีแล้วนะครับว่าคือรถรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะครับ นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว E นะครับเกียร์ธรรมดาปี สองพัน ยี่สิบ นะครับผมมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมในราคาที่ถูกมากๆเลย อ่าก็คือคอนโซลเนี่ยแล้วก็แผงประตูนะครับจะเป็นสีเทาอ่อนตัดกับสีครีมนะครับอ่าตามซอกตามมุมประตูเนี่ยเราให้ดูได้เลยว่ารถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับผมประตูนี่คือของเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีถอด ทุกอย่างอยู่ในจุดเดิมหมดเลย อ่ามาถึงคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับผมแอร์ด้านข้างจะเป็นแอร์กลมนะครับแล้วก็เป็นเก๊ะใส่ของ
นี่เพิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
อ่ารถเพิ่งจะมานะครับ ครบเลย ครับผมแล้วคันนี้รถเพิ่งมานะครับทางเราก็คือได้ไปเข้าศูนย์ให้เราเรียบร้อยนะครับเพราะว่ารถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ นะครับผม นี่เข้าศูนย์ของ ชอยเรวันมอเตอร์นะครับ จากหจกกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเป็นผู้เอาไปเข้าศูนย์ นะครับผม อ่ะลองชมกันครับอันนี้ก็ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้ ก็คือมันก็ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบดูทุกซอกทุกมุมขนาดนั้นนะครับเพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามานะครับแล้วก็ให้ชมกันได้เลย
เอามาเติมสต็อกกันใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผมเอามาให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้มีรถรุ่นนี้รุ่นนี้เข้ามาแล้วนะอะไรเงี้ยเผื่อลูกค้าสนใจนะครับก็จะได้ มาจับมาจองเป็นเจ้าของก่อนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันนะครับอันนี้ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นช่องใส่ของ อ่าช่องวางของได้เลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบชาร์จได้นะครับผมหรือทำที่เป็นช่องจุดบุหรี่ก็ได้นะครับ อ่าส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นแอร์เหลี่ยมไฟฉุกเฉินหรือไฟขอทางจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้ครับผมก็จะมีจอมานะครับเป็นจอเครื่องเล่นจากศูนย์เลยนะครับผมเป็นจอ Kenwood นะครับมีระบบนำทางมาให้พร้อมเลยนะครับหรือจะเล่นเป็นโหมดอื่นก็ได้นะครับเนี่ยเชื่อมต่อมือถือทุกอย่างนะครับผมได้หมดเลย ยู เอส บี แผ่น ซี ดี พวกเนี้ยนะครับอ่าหรือจะกดเข้าที่นำทางก็ได้เลยแค่นั้นเองนะครับใช้งานง่ายนะครับผมอ่าระบบแอร์ครับผมปรับ manual อันนี้ก็คือแรงลมแอร์นะครับหรือจะปรับโหมดต่างๆนะครับผมปรับได้เลยอ่าแล้วก็นี้เป็นช่องเสียบอีกหนึ่งช่องนะครับเสียบรูชาร์จได้หรือว่าที่จุดบุหรี่ได้นั่นเองแล้วก็เป็นเสียบสายนี่เลยครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อกับจอได้เลยหรือว่าเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับอ่าเกียร์ครับผมเกียร์หก speed นะครับผมด้านข้างก็หุ้มหนังนะครับผมหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังพร้อมกับโครเมียมนะครับที่ตัดดีไซน์เข้ามานะครับอ่าแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นช่องวางได้อะไรได้นะครับผมหรือชาร์จแบตโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์ก็เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับก็เหน็บวางไว้ได้ครับก็สะดวกสบายอ่าพรมพื้นด้านล่างก็สะอาดสะอาดนะครับผมมีช่องใส่ของตรงกลางครับผมแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผมเนื้อผ้าเดียวกับเบาะอ่าดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับอ่ามีช่องชาร์จในเกอีกหนึ่งช่องแล้วก็พื้นด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพรมที่จากเจ้าของเดิมนะครับเขาใส่มาแล้วก็ยกให้กันไปเลยนะครับอ่าโอเคครับผมแล้วก็ส่วนทางด้านหลังนะครับผมด้านหลังเบาะนั่งจะเป็นเบาะหนังนะครับผมส่วนพนักพิงก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่ซึ่งพนักพิงด้านหลังเนี่ยถุงจากศูนย์ป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับใหม่ทุกจุดนะครับสำหรับคันนี้ใหม่ทุกจุดเลย
แคปเปิดได้แล้วใช่ไหมคะ
แคปเปิดได้เรียบร้อยนะครับผมนาวาร่าแคปเปิดได้แล้วอ่าแล้วก็มีนี้เลยช่องแอร์ด้านหลังนะครับอ่านี่แอร์ออกแล้วนะครับ
ขนาดแคปก็มีเนาะ
ใช่ครับผมก็คือนาวาร่าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับที่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยที่เป็นรถแคปแต่ว่าให้แอร์หลังนะครับ
ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ
ใช่ครับผมมาดูตามซอกตามมุมได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูทางภายในทางด้านนี้กันต่ออีกสักนิดนึงนะครับ
คันนี้เปิดข้างในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคือเราให้ดูข้างในแล้วก็ไล่ออกไปข้างนอกเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับภายในด้านนี้นี่เลยพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับ เลขไมล์จะอยู่ด้านบนนะครับผมข้างล่างก็คือเป็นตัวจับระยะทางนะครับ เลขไมล์อยู่ตรงนี้ อ่า พร้อมทั้ง กระจก ไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมกุญแจนะครับ จะมีดอกรีโมทหนึ่งดอกและ ดอกธรรมดาหนึ่งดอก ส่วนที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานง่าย อ่า สวยๆกันเลยนะครับ
พวงมาลัยดีมากนะคะ
พวงมาลัยนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมสภาพใหม่กิฟนะครับเนี่ยตามรอบๆเนี่ยครับผมใหม่เลย
พอดีขึ้นมาเช็คของข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพอดีรถรถเพิ่งจะเข้ามานะครับ เราก็เออกำลังจะตรวจรถกันไหนๆก็ตรวจรถแล้วก็เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ เราก็รีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรปกปิดอยู่แล้ว อ่าที่บังแดดด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ด้านนี้ก็มีถุงครอบอยู่ อ่าส่วนรอยเจิมมีจางๆตรงนี้นิดเดียวนะครับ มีจางๆนิดเดียว ส่วนที่เหลือเนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีช้ำเลย อ่าโอเคครับผมก็สำหรับภายในนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวเราไป รับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับรถเลยแล้วกัน อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวเรามารับชม เครื่องยนต์ไปพร้อมๆกัน โอ้โห เลี่ยมกิฟเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับผม
<laughs> ล้างออกขายได้เลยนะคะ
แน่จริง ใช่ครับ จริงๆแล้วคือเนี่ยถ้าลูกค้ามารับรถก็เดี๋ยว ล้างล้างแล้วก็ขัดเคลือบเงาให้ใหม่ก็ ออกขายได้เลยนะครับ
โหเลขไมล์สามหมื่นโลนะคะ
ใช่ครับผม รถวิ่งสามหมื่นกิโลนะครับผมสภาพสวยกิฟเลย
มีชนมาไหมคะ
รถเดิมนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับคัน
ก็จะมีแบบฝุ่นๆหน่อย
ใช่ครับผม อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็คือฝุ่นๆแล้วก็อย่างที่เราคือก็ฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
เครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะ
เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็พวกแผ่นกันความร้อนเนี่ยยังไม่ยุ่ยไม่เปื่อยเลยนะครับ ยังนุ่มๆอยู่เหมือนเดิมเลย
ตอนนี้สต็อกเพียบเลยนะคะนิสสัน
ใช่ครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ส่วนรุ่นนี้นี่ยังไม่มีเบรก เอ บี เอส มานะครับ อ่าลองดูกันนะครับผม อ่าโอเคครับผม
มีรับประกันไหมคะ
ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู ให้นะครับสำหรับคนนี้ก็รับประกันให้ สามปีหรือ สามหมื่น โลกันเลยทีเดียวนะครับรับประกันให้แบบ ยาวนานแล้วก็อีกอย่างคือ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็รถมันก็เช็คศูนย์มาตลอดล่าสุดทางเราก็ เข้าศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถเพิ่งมาทางเราก็วิ่งเข้าศูนย์เลยนะครับแล้วก็มาสภาพนี้เลยนะครับผม เรียบจริงๆนะครับ
อ่ะมาดูรอบๆนอกกันไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยววนๆดูรอบๆนอกกันนะครับ
แคปก็มีสี่ประตูก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่าก็ยังไม่ต้องปิดสนิทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราตรวจรถกันต่อนะครับ ด้านหน้านะครับก็หลายท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ นี่ไฟโคมไฟยังใสปิ๊งอยู่เลยนะครับ สวยจริงครับคันนี้ก็เดี๋ยว รอเข้า ตรวจสภาพอีกทีหนึ่งนะครับผมพอดีคันนี้มาไม่ทันรอบที่ผ่านมานะครับผมเพราะรอบที่ผ่านมาเพิ่งตรวจไปเมื่อ เมื่อน่าจะมาวันจันทร์หรือวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยจำไม่ได้นะครับ
ไฟตัดหมอกยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไฟตัดหมอกยังไม่มีมานะครับผมอ่ะมาดู ล้อนะครับผมล้อแม็กอันนี้ล้อแม็กเดิมศูนย์ของนาวาร่าเลยนะครับส่วนยางยางติดรถเลยนะครับอันนี้เป็นยาง Bridgestone อ่ายาง Bridgestone Bridgestone อ่าเรียกไม่ถูกนะครับยางปียี่สิบนะครับผมอ่าติดรถเลยก็วิ่งมาสามหมื่นกว่าโลนะครับ อ่าเนี่ยพวกซุ้มล้อด้านในอะไรพวกนี้นะครับผม
สวยจริงนะคะ
ใช่สภาพนี่คือ กิ๊กเลยนะครับสวยกิ๊บ อ่าโอเคครับผมแล้วก็ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงมุมแก้มนะครับผม อ่าไฟเลี้ยวอยู่ตรงมุมแก้มแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเป็นโครเมียมนะครับผม มีรอยนิดๆนะครับตามอายุใช้งานนะครับผมนิดเดียว
คือเงามากอะ
ใช่ครับผมเนี่ยนี่คือมาเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้า เนี่ย เราก็ให้ดูนะครับผมมีร่องรอยตรงไหนเราก็บอกอยู่แล้วนะครับส่วนที่เหลือนี้ไม่มีเลยนะครับมือเปิดก็เป็นโครเมียมแล้วก็มีคิ้วกันสาดเรียบร้อย
อันนี้ดีไซน์ใหม่หรือเปล่า
อ่ากันสาดก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ
สวย
ไม่แน่ใจว่าติดจากที่เราหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันใหม่มากเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตอนที่ เอ่อเมื่อวานที่เอ้ยเมื่อวันก่อนที่รถมาลงมาเราไม่ไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับ อ่า โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยววนมาดูทางนี้กันต่อ ลองดูกันมุมกว้างๆนะครับมุมกว้างๆยังนะครับผมแคลิเบอร์ก็คือจะเป็นตัวสูงนะครับแต่ว่านาวาร่าเนี่ยระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยจะมีแค่เส้นบางๆต่างกันนิดเดียวเพราะว่าความ
อันนี้ยังไม่ใช่แคลิเบอร์ใช่ไหม ดูใกล้ๆอ่ะ
อ่าเพราะว่าความสูงเนี่ยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับเรื่องความสูงเนี่ยไม่ค่อยต่างนะครับระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูง
จะถึงคออยู่แล้วนะ
ใช่ครับ <laughs> เนี่ยตัวเตี้ยขอก็สูง อ่าลองวนๆดูรอบๆกันนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับผมตัวนี้คันนี้เลยนะครับผมก็ยังไม่มีกล้องมานะครับผมบางคันก็คือมีกล้องนะครับบางคันก็จะไม่มีกล้อง อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าอาจจะเลือกตอนที่มันเป็นป้ายแดงก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าอาจจะเรื่องเรื่องราคาเรื่องอะไรพวกนี้นะครับที่ต่างแตกต่างกันอยู่นะครับ คันนี้คือยังไม่มีกล้องมา อ่าเป็นตัว E นะครับ นี่ปลายท่อนะครับผมใหม่กิฟเลย ช่วงล่าง ดีนะครับผมไม่มีสนิมเลยนะครับนิดเดียวก็ ไม่มีเลยดีกว่านะครับเนี่ยยังดำเงางามอยู่เลย ท่อทางเส้นนี่เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สภาพเลี่ยมจริงนะครับผมแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับทุกอย่าง อ่าเราลองมาดูด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับผม เดิมๆดำเงางามนะครับ
ดำดำมากนะคะ
ใช่ครับผมเนี่ยดำเงางามเลย
อันนี้มีพ่นกันสนิมหรือเปล่าคะ
อันนี้ของเดิมมาแบบนี้เลยนะครับผมอาจจะอาจอาจจะนะครับผมอาจจะพ้นมาตั้งแต่ศูนย์ป้ายแดงเลยก็เป็นได้นะครับแล้วก็อีกอย่างคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขา น่าจะรักษารถเป็นอย่างดีนะครับ อ่าโอเคครับผม
สวยจริง
เดี๋ยวแวะดูทางนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไป ปิดคลิปกันหน้ารถนะครับผมคลิปนี้คือไม่ใช่คลิปที่ยาวมากนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่ก็ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับ ส่วนแผ่นเพจนะครับผมอยู่ตรงซอกประตู ทางด้านนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นแผ่นเพจของนิสสันนาวาร่านะครับผม อ่าพวกเรื่องกุญแจเรื่องอะไรก็แจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม
มาดูรถตัวจริงได้ที่ไหน
ก็มาดูรถตัวจริงได้ที่สาขานครปฐมนะครับก็อยู่เส้นถนนมาลัยแมนนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับ อ่าก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ทุกซอกทุกมุมนะครับเราให้ดูกันทุกจุด นี้เพิ่งจะมาใหม่เลยนะครับผม สดสดร้อนร้อน
ได้ข่าวว่ามีเจ็ดที่นั่งมาลงเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็มีเจ็ดที่นั่งนะครับก็เป็นตามที่เราบอกนะครับผมเป็นกองทัพ Fortuner ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันที่รถลงเทรลเลอร์นะครับพอดีเทรลเลอร์มา ก็คือจะมืดแล้วนะครับผมมีก็แค่ว่ารอเซ็นรับรถเฉยๆนะครับแล้วก็พอดีมันมืดพอดีก็เลยไม่ได้รอได้ไลฟ์สดเลย นะครับผมไม่ได้ stream ให้ดูก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวไว้ถ้ารถกลับจากศูนย์แต่ละคันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามา รีวิวรวมกันให้ดู นะครับผมเผื่อลูกค้าอาจจะชอบใจคันไหนก็ ลองดูลองชมกันนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ นิสสัน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะครับผมเป็นรถ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีเป็น จอเครื่องเล่นนะครับ มีระบบนำทางมาให้เรียบร้อยนะครับผมมาในราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.